อ่า เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ อ่า คุณดูปฏิกิริยานะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า ตัวผู้นะครับ มันรู้นะครับว่าจะเอาอาหารให้มัน เพราะว่าก็คือเมื่อเช้าล้างกรงนะครับ ล้างกรงแล้วไม่มีอาหาร เมื่อคืนมันหิวมันกินหมดเลย แล้วก็เหลืออาหาร สี่ห้าเม็ดเมื่อเช้าน้องก็กินไปหมดแล้วนะครับ รู้ทันทีเห็นไหม เห็นไหม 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 รู้ทันที ดูดิ ไอตัวนี้นะ มันอิ่ม เพราะว่ามันอยู่นิ่งเห็นไหม สังเกตง่ายๆนะครับ ส่วนตัวนี้คึกวันนี้มันหิว มันก็เลยกินอาหารเกลี้ยงนะครับ ดัดนิสัยที่ฉีกอาหารทิ้งก็ต้องลักษณะนี้เห็นไหม เห็นไหม กระวนกระวายนะครับ รู้ว่าจะเอาอาหารให้ ส่วนน้องเนี่ยเห็นไหม นิ่งมาก เพราะว่าอะไร อาหารมีอยู่ แต่ถ้ายื่นให้ก็กินนะครับ อันนี้ล้างกรงเมื่อเช้าเกลี้ยงเห็นไหม แดกแดกอ่ะ แดกแดก แดกแดก อ้าว นี่นี่นี่เห็นไหม เอาให้อาหารดูนะครับ นี่นี่สงสารเอ็นดูมัน เอาเร็ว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  เร็ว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  โอ้หิวมากหิวมาก โอ้เร็ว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  เอาเร็ว เอาเร็ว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  อ่าเร็วเร็วเร็ว ให้ไปแค่นี้พอครับ ให้มันกิน เดี๋ยวมันจิกทิ้งหมดแล้ว พอแล้วพอแล้ว อ้าว นี่เห็นไหมมันอิ่มแล้วนะครับ แต่ถ้าให้มัน มันก็กิน เชื่อไหม ก็เลยไม่ให้ดีกว่า เห็นไหมครับ มันมันมีอาหารอยู่ เห็นไหม ไม่กระวนกระวายเห็นไหม แต่ถ้ายื่นให้สัญชาตญาณมันก็มา เห็นไหม เพราะมันอิ่มอยู่ มันก็เลยไม่ ไม่กระตือรือร้นนะครับ ตัวนี้เห็นไหม พอแล้วครับ ให้แค่นั้นอะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจิกทิ้งหมด ตัวนี้ก็ ตัวนี้ไม่จิกทิ้งนะครับ ตัวนี้กินนะครับ เห็นไหม ก็ไม่ให้ ก็ยังมีอยู่ไง ยังมีอยู่ใช่ไหม เออ ยังมีอยู่ เห็นไหม นี่เห็นไหม แต่ถ้ายื่นให้มันก็ มันก็มาเล่นด้วย เห็นไหม เห็นไหม อ่า ลองดูนะ ลองดู เห็นไหม เนี่ยครับ ถ้ามันมากินมันก็อยากกินมัน เห็นไหม เห็นไหม ถ้าเราให้มัน แต่อาหารมันมีอยู่แล้ว มันก็เลยไม่กระวนกระวาย เห็นไหม เออ เห็นไหม มันก็ไม่กินแล้ว นี่ครับ สังเกตพฤติกรรมสัตว์นะครับ อ่า มันก็ไม่อะไรมากมาย เพราะมันอิ่ม ไอ้ตัวนี้ อ่า พอแล้วครับ พฤติกรรมยาจก